สวัสดีท่านผู้ชม ของช่องศุภกานต์สมุนไพรทุกท่านนะครับ วันนี้ ศุภกานต์สมุนไพร พาท่านผู้ชมมาชมสมุนไพรที่มีชื่อว่าเกียงปืนนะครับ ท่านผู้ชมตามมาชมได้เลยนะครับ ช่วงนี้ขอ เรียนท่านผู้ชมว่า ตอนนี้จะไม่ค่อยได้เห็นภาพผมนะครับ เพราะว่า ตากล้องคู่ใจ ไปทำงานประเทศอังกฤษครับ ช่วงเดือน ธันวา น้องเขาจะกลับมาครับ ช่วงนี้ผมก็ อาจจะได้ไปคนเดียวก่อน นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ สมุนไพรเกียงปืนเกียงปืนนะครับท่านผู้ชมเป็นลักษณะไม้พุ่มครับไม้พุ่มขนาดเล็ก เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อยเพราะว่า ตากล้องผมไม่อยู่แล้ว รออีกแป๊บหนึ่งแกก็จะกลับมา ลูกเขาก็จะเป็น ลักษณะ อันนี้คือสุกแล้วครับ คือสุกแล้วเจ้าเกียงปืนสุกแล้วเป็นสีแดง ก็เป็นอาหารนกได้ครับ พวกนกพวกหนูเข้ามากินครับ แดงสวยเต็มไปหมดเลยครับ นี่ผมมาโฟกัสที่ ต้นเนี้ย กิ่งเนี้ย ลูกเขาค่อนข้างสมบูรณ์ครับท่านผู้ชมครับ เต็มไปหมดเลย ผมจะบอกว่าลักษณะ ของ จุดที่เขาเกิดครับ เจ้าเกียงปืนเนี่ยเขาจะเกิดในป่าบุ่งป่าทามนะครับป่าบุ่งป่าทามก็รู้ๆกันว่าแถวอีสานเขาจะรู้กันว่า ป่าที่น้ำท่วมถึงนะครับหน้าน้ำหลากน้ำจะท่วมถึง เหมือน ตอนต้นคลิปอะครับที่ผมถ่ายให้ดูอะครับ น้ำจะเต็มไปหมดเลยนะครับ ต้นคลิปที่ผมถ่ายภาพ ให้ดู อันนี้มันยังเป็นพฤษภาอยู่น้ำก็ยังไม่หลากเท่าไหร่ ครับ จะเกิดในป่าลักษณะแบบนี้ครับป่าบุงป่าทามนะครับ เห็นไหมครับ ที่อื่น มีไหมครับเขาเรียกชื่ออะไรครับ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ แต่ รู้สึกว่าเกียงปืนนี่เป็นพืชของจังหวัดนครพนมสกลนครเลยนะครับ จะขึ้นอยู่ใน แม่น้ำ ริมแม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขงครับ อย่างแม่น้ำ อูนแม่น้ำสงครามอย่างเงี้ยครับที่จะไหลลงแม่น้ำโขงครับ เพราะว่าพวกนี้น้ำจะท่วมถึง เขาจะเป็นป่าทามนะครับ เลื้อยติดดินเลยครับไม่ยาวครับเนี่ยครับแค่ศอกเดียวครับ คือว่าแถวนี้ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ ยังเป็นธรรมชาติอยู่ผมจะให้ ท่านดูนอก คลิปของสมุนไพรครับว่าธรรมชาติแค่ไหน นั่งถ่ายอยู่พอดีเห็น ฝูงน้องควายมากันเป็นกลุ่มเลยครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ เยอะมากเลยครับ เป็นร้อยๆเลยครับ น่าจะถึง100นะ เยอะมาก คือป่าแถวนี้ยังเป็นธรรมชาติอยู่ ก็จะหากินกันตามธรรมชาติครับ นะครับ ผมยังไม่เชื่อสายตาเลยว่า แถวบ้านผมยังมีฝูงควายอยู่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะเรามาดูที่สมุนไพรเราต่อก่อนครับ มาดูสรรพคุณของเจ้าเกียงปืนนะครับ เจ้าเกียงปืนนี้เราจะ สรรพคุณทางยานะครับ เน้นไปที่รากของเขาครับ รากของเขาในส่วนที่เป็นรากของเขาใช้ต้มน้ำดื่มบำรุงกำลังของท่านชายครับ ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ส่วนที่เป็นรากนะครับ ท่านชายที่มี ไม่ค่อยมีกำลังนะครับ ใช้ต้มน้ำดื่มเนี่ยร่างกายแบบแข็งแรง เปล่งปลั่งขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ใน ใช้กับท่านชายได้อย่างเดียวนะครับในส่วนรากของเขาครับ สามารถเอาไปเข้ายาอย่างอื่นได้นะครับเข้ายาอย่างอื่นได้ แล้วก็ ใช้กับสตรีที่อยู่ไฟครับ ใช้บำรุงเลือด ขับน้ำคาวปลา บำรุงน้ำนมได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปศุภกานต์สมุนไพรขอ หยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ยังชอบใจภาพนี้อยู่ไม่หายเลยครับ ภาพที่เคยเห็นตอนยังเด็กครับ ฝูงน้องควายนะครับ เคยเห็นตอนยังเด็กคิดว่าจะไม่มีแล้วมันก็ยังมีอยู่นะครับ นับเป็นมูลค่านี้ หลาย ล้านเลยแหละครับ เพราะตัวหนึ่งก็ ที่ผมทราบมาก็ ตกตัวละ 30,000 40,000 นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันไป ขอสวัสดีครับ